กราบสวัสดีมิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ท่านแปมาแล้ว วันนี้พาเพื่อนๆนั้นมา รับชมแคป่านะครับ วันนี้ท่านแปก็ มานั่ง เฝ้าต้นแคป่าครับ ดอกแคป่าแบบนี้นะครับ เป็นดอกแคที่อร่อยมากนะครับ ออกจากสีขาวๆนะครับ เห็นไหมครับ ขาวจั๊วเลยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่ว่าต้นนี้นะโอ้โห แคป่าดกมากเลยครับ เพื่อนๆครับผมท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้อยู่ข้างบนน่ะดอกยังเต็มเลยครับกำลังร่วง ต้นนี้ทำไมดกจังเลยพี่น้อง ในพื้นที่กลางทุ่งนะครับ กลางนี่เนี่ยร่วงเห็นเห็นเห็นเนี่ยปึ้งปึ้งเห็นไหมครับ ดกมากนี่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 ร่วงอีกแล้ว โอ้โหเห็นเห็นเลยครับพี่น้อง เยอะมากเลยครับร่วงเห็นเห็นเลยเนี่ยกองเอาเนาะเลยพี่น้องโอ้โหนี่ กองเยอะเลยกองเยอะเลย เต็มเลยนี่โอ้โหนี่นี่เห็นไหม เอ้ย นี่ดอกแคป่าที่เขานำไปลวกกันอันดับ อร่อยนะครับ แบบนี้เลยครับนี่นี่ สวยงามนี่เพิ่งร่วงตอนเช้าๆนี่เลยพอดีเนี่ยยังสดๆอยู่เลยนะครับเนี่ย ก็มีผึ้งมีตัวต่อนะครับคอยมาเก็บน้ำหวานนะครับ ชอบไปตอมในดอกนะครับ ไปตอมตรงเกสรของดอกแคป่านะครับ ครับนี่ร่วงนี่เห็นเห็นเลยครับ เนี่ย มันเยอะมากครับต้นนี้ ก็หลายปีแล้วครับต้นนี้ครับเนี่ย ครับผมเนี่ย โอ้โหพี่น้อง ครับ เยอะมากครับถือว่าเด็ดสุดเลยนะครับสำหรับต้นแคป่านะครับ เห็นดอกเยอะขนาดนี้เนี่ยเพิ่งร่วงเมื่อตอนเช้านี่ครับ นะครับ สดๆเลยนะครับเดี๋ยวเก็บไปฝากกับลุงนงสักหน่อยพี่น้อง นี่ นี่ประโยชน์ของมันคือ ลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ นี่ลวกเห็นนะครับ จิ้มน้ำพริกนะครับสวยงามมากเลยครับเนี่ยสดๆเลยนะครับเนี่ยอือหือ นะครับ อืม เยอะมากเลยครับ ดูครับนี่ เยอะมากเลยครับ โอ้โหพี่น้อง ต้นเดียวนะครับนี่ต้นเดียว โอ้โหเหมือนกับ เหมือนกับทิ้งทวนกันเลยทีเดียวแค่ต้นเดียวนะครับนี่นี่ ดูดอกเยอะกันมากเลยทีเดียวพี่น้องเนี่ยนะครับ นี่คือดอกแคป่านะครับต้นเดียวนะครับเนี่ย โอ้เยอะมากเลยพี่น้อง นี่เป็นช่วงที่หกโมงกว่าครับตอนนี้เขากำลัง ปล่อยดอกลงมานะครับ นี่ครับ โอ้โห สดๆเลยนะครับร่วงกันเห็นเลยครับ นี่มาเฝ้าแบบร่วงแบบเห็นๆเลยนะครับตอนนี้ นะครับเห็นไหมครับอือ นะครับ อืมไม่เคยเห็นขนาดเยอะขนาดนี้นะครับ ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวที่เยอะที่สุดนะครับ แถวนี้นะครับ พื้นที่หลังสอนอทุ่งสองห้องนะครับร่วงแบบเห็นๆเลยนะครับเนี่ยนี่ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับอืม ฮึบฮึบฮึบร่วงร่วงร่วงมาบึ้มเนี่ยเห็นเห็นเลยครับ ฮึบฮึบโอ้โหสายฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ ยังสดๆเลยครับโอ้เยอะมากเลยพี่น้อง อืมนี่ต้องเก็บแล้วครับโอ้โหเห็นแล้วอยากเก็บ ถ้าใครที่ชอบเก็บนะครับ เหมือนคนเราเนี่ยชอบเก็บเห็ดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นเนี่ยเจอดอกแคป่า เป็นสิ่งที่เราชอบนะครับ เหมือนกับผู้คนนั้นชอบนะ เก็บเห็ดนะครับฝั่งโน้นนะครับ อืมเหมือนกับคนที่เราชอบเก็บเห็ดนะ อันนี้ดอกแคป่าก็เหมือนกันครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ โอ้โหยิ่งกว่าเห็ดนะพี่น้องเอ้ย อะไรนี่ครับโอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้ โอ้โหเก็บไม่ไหวพี่น้องเอ้ย เนี่ย เยอะมากเยอะมากเฮ้ยร่วงต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ยพี่น้อง อื้อหือ ต่อหน้าต่อตากันเลยนะเนี่ย ทำไมทำอย่างนี้ อืม นี่ต่อหน้าต่อตาเลย นี่ก็นี่นี่ร่วงใส่หัวเลยพี่น้อง โอ้เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน นั่นนั่น นะครับ เยอะมากเยอะมากเยอะมาก นี่ครับเยอะมากเลย โอ้โหนี่คือดอกแคป่านะครับ โอ้เต็มต้นเลยดกมากครับต้นนี้ครับ อึ๊บบึ้มอ่า อึ๊บตัวนั้นก็ร่วงกำลังร่วงลงมาโอ้ค้าง มีค้างนะครับ เครื่องบินเจ็ตกำลังขึ้นจากท่าอากาศยานดอนเมืองครับ นะครับ เครื่องบินเจ็ตหรือว่าเครื่องบินธรรมดาผมฟังแค่เสียงผมรู้เลย ว่าเป็นเครื่องบินแบบไหนนะผมรู้นะ นะครับเก็บเข้าไปก่อนครับเยอะ อืม เอาไปฝากใครน้อยเยอะแยะมากมายเนี่ย อืม เยอะมากครับเยอะมากโอ้โห นี่ต้นเดียวจริงๆนะครับเนี่ยเนี่ยอยู่ใต้ต้นเดียวนะครับมีต้นเดียวนะครับ ไม่มีใครเอามากองไว้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มีต้นเดียวเนี่ยดอกแคป่าเนี่ยร่วงเห็นเห็นนะครับ แค่ข้างนอกนี่ก็เยอะแล้วครับ ดูดิดอกเรียงตูมอยู่โอ้โห เหมือนกับอ่าเห็ดละโงกนะครับที่มันอยู่อยู่ใต้ ใต้ต้นไม้แล้วก็ อยู่ใต้ต้นไม้ แล้วดอกตูมมันอยู่ข้างล่างเหมือนมีเชื้อนะประมาณนี้นะครับ มีเชื้อเห็ดอยู่ประมาณนี้ นะครับ โอ้นี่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 บาเลกทีครับ ดอกตูมมันยังเยอะอยู่เลยครับดอกตูมเยอะเลย นะครับ ครับ เยอะมากครับ โอ้อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ทางนี้ ไปละ โอ้โห ร่วงเห็นเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เนี่ย สุดยอดจริงๆอ่ะพี่น้องเยอะอีหลีนะยังสดๆใหม่ๆนี่เห็นไหมครับสวยงามจริงเลย สดๆใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย อืมเอาอีกสักหน่อยพี่น้อง โอ้เนาะ เก็บไปขายรวยเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อืมมัดอันละสิบบาทสิบบาทกัน โอ้ได้เป็นร้อยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี่ย เนาะ มันเป็นช่วงที่ว่าหกโมงกว่าๆมันกำลังตกนะครับกำลัง ถอดดอกนะครับปล่อยร่วงลงมาครับตอนนี้ เยอะมากนะครับ นั่นนะ ร่วงใส่หัวเลยพี่น้องเอ้ย เยอะมากเลยเยอะมากเลย นี่ อันนี้อยู่ข้างนอกนะครับอยู่ข้างนอก ต้นเดียวจริงๆนะครับต้นเดียวนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ เราถ่ายขึ้นไปมันจะร่วงพร้อมกันทีสี่ห้าดอกเลยนะ ครับนั่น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  ตอนที่เราถ่ายเนี่ยมันก็กำลังร่วงต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ โอ้โห มองขึ้นไปดอกบานเยอะแยะมากมายครับส่วนดอกตูมก็ไว้บานพรุ่งนี้นะครับนะครับ บานไม่ทันตอนเช้ามันก็อากาศดีมันก็จะบานบานบานแล้วก็ ปล่อยดอกร่วงลงมานะครับนะครับ ครับนี่คือ ต้นแคป่านะครับอยู่พื้นที่โครงการน็อตปาร์คนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่ากลางทุ่งนะครับหลังสน.ทุ่งสองห้องนะครับ นี่คือบรรยากาศ แคป่าที่ ได้พบเจอที่เยอะที่สุดนะครับต้นเดียวแต่ว่าเยอะที่สุดนะครับ นี่คือแคป่านะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแคป่าวันนี้ต้นเดียวต้นใหญ่มากนะครับนะครับ เห็นไหมครับ ขอบคุณครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แคป่าที่เยอะที่สุด ต้นเดียว ดอกร่วงเป็นพันละมั้งนอนหลายร้อยใบหลายร้อยดอกอ่ะพูดง่าย นี่นับลงนับเป็นร้อยละหลายร้อยนะพูดนะ ผมว่าเป็นพันแล้วนะเป็นพันเลยครับเนี่ยเป็นพันเลยล่ะ ขอบคุณครับ นี่คือแคป่านะครับกรุงเทพมหานครนะครับ อย่าลืม subscribe ใบมะกรูดอยู่กระดิ่งปิ้งเขียดนาแล้วก็เอาแคป่าไปลวกกับท่านแปรด้วยนะครับขอขอบคุณครับ